คุณเห็นจุดนี้ไหมครับ มันเป็นแบบทดสอบว่าคุณอาจจะเป็นต้อหินหรือเปล่า อาจจะนะคุณนะ คุณต้องลงทดสอบดูเผื่อใครที่มีเพื่อนกำลังรู้สึกว่าตัวเองตาแปลกๆอยู่ คุณก็อย่าลืมแชร์ไปให้เขาทดสอบดูด้วยนะครับ ว่าผลการทดสอบเป็นยังไง ถ้าคุณแชร์ไปแล้วเราก็มาเริ่มแบบทดสอบนี้กันได้เลยครับ ให้คุณเอามือถือขึ้นมาครับ ซึ่งคุณก็ถืออยู่แล้วแหละเพราะคุณกำลังดูอยู่ แล้วคุณก็ลองปิดตาไว้ข้างหนึ่งครับ แล้วคุณก็ใช้ตาข้างที่เปิดอยู่จ้องจุดสีเหลืองที่อยู่ตรงจอเนี่ยตลอดเวลา จ้องไว้ จ้องไว้ แล้วคุณจะเห็นจุดสีขาวโผล่กระพริบขึ้นมา ให้คุณนับไอ้จุดสีขาวที่มันกระพริบขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะส่งสัญญาณให้คุณเริ่มนับนะ แล้วคุณนับไปเรื่อยๆ แล้วบอกให้หยุดคุณก็หยุด โอเคไหมแล้วคุณนับได้เท่าไหร่คุณคอมเมนต์ลงมาเลยนะครับ พอคุณคอมเมนต์เสร็จแล้วผมจะเฉลยคุณฟังโอเค เป็นยังไงครับ คุณนับได้เท่าไหร่คอมเมนต์ลงมาหรือยัง ถ้ายังไม่ได้คอมเมนต์คอมเมนต์ตอนนี้ด่วนเลยนะครับ แล้วไปฟังเฉลยกันเลย ก่อนที่คุณจะไปฟังเฉลยว่านับได้เท่าไหร่แปลว่าอะไร มาฟังคำอธิบายก่อนจะได้เข้าใจว่ามันทำไปทำไม การทดสอบลานสายตาของคุณ เป็นการทดสอบความกว้างและความสมบูรณ์ของการมองเห็นของตาคุณ ทั้งส่วนกลางและรอบด้าน มันจะช่วยทำให้พบความผิดปกติของดวงตาและเส้นประสาทตา โดยเฉพาะต้อหินที่มักไม่แสดงอาการในระยะแรก และยังใช้ติดตามความรุนแรงของโรคและประเมินผลการรักษา รวมถึงการประเมินการมองเห็นในชีวิตประจำวัน เช่นการขับรถการเดินหรือการหลบหลีกสิ่งกีดขวาง และการใช้สายตารอบด้าน เอาระหว่างนี้คอมเมนต์กันมาครบหรือยังครับ หรือว่านับกันครบหรือเปล่า ถ้านับไม่ครบกลับไปนับใหม่ได้นะ แล้วจะได้ฟังเฉลยกันแล้วว่าคุณนับได้เท่าไหร่ มันคืออะไร และต่อไปนี้คือเฉลยครับ แล้วคุณคอมเมนต์ลงมาหรือยังครับ ถ้าคุณยังไม่ได้คอมเมนต์คอมเมนต์ด่วนเลยนะครับ หรือถ้าคุณยังนับไม่เสร็จหรือหรือลืมไปแล้วนะฮะแล้วดันลืมคอมเมนต์กลับไปนับใหม่ได้นะ แล้วก็มาฟังเฉลยกันเลยครับ ในคลิปนี้มีจุดสีขาวกระพริบทั้งหมด เก้า จุด ถ้าคุณเห็นครบทั้ง เก้า จุดแปลว่าลานสายตาของคุณเนี่ยมันยังรับรู้ได้ดีครับ แต่ถ้าเห็นไม่ครบ เก้า อันแปลว่ามันเริ่มผิดปกติแล้ว หมายความว่าสมองเราอาจจะเริ่มเหนื่อยล้า สายตาก็เหนื่อย หรืออาจจะโฟกัสตรงกลางมากเกินไป แต่ยังไงก็ตามนะครับ แบบทดสอบอันนี้ไม่ได้บอกว่าแปลว่าคุณเป็นโรคนะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันผิดปกติ คุณก็ไปตรวจสอบเพิ่มเติมกับคุณหมอตานะครับ คุณก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปเพื่อนคุณทดสอบตาเพื่อนคุณดูนะครับ แล้วคุณมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยครับ